สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำตีนไก่เผ็ดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้มตีนไก่ไว้นะคะ อุดมไปด้วยคอลลาเจน แล้วก็ อันนี้คือใส่ ซี่โครงหมูไปด้วยเผื่อ ใครที่ไม่กิน ตีนไก่นะคะ อันนี้น้ำแห้งแล้วเพราะว่าเราต้ม สัก 20 นาทีแล้วเดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของซอสกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น พริกกับออริกาโนที่ได้จากพิซซ่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำ ใส่ในนี้ไปเลยนะคะ ปรุงเป็นซอสไปเลย ไม่ใช่ตีนไก่เผ็ดเกาหลีนะคะ แต่ว่า เขาเรียกอะไร ตีนไก่ทัวร์รอบโลกก็แล้วกัน แล้วก็พระเอกนะคะ จะเป็นซอสสไปซี่เกาหลีหรือว่าซอสโคชูจังนะคะ แต่ว่าซอสโคชูจังยี่ห้อนี้มันก็จะ หวานเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปผัด เพิ่มความหอมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่พริกลาบดู พริกลาบเจ้านี้สมุนไพร 16 ชนิดนะคะ หอมมาก หอมเครื่องเทศ แล้วก็ตีนลงไปเลยค่ะ
ตีนไก่ทัวร์รอบโลก เพื่อให้เป็นซอส
เคลือบนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปนะคะ เพื่อให้มันมีความเหนืดเหนียว ทำให้ซอสเคลือบกับตัวตีนไก่แต่ละชิ้น หรือว่าซี่โครงหมูแต่ละชิ้นนะคะ พอซอสเคี่ยวสักหน่อยเราก็จะโอเคค่ะ ปิดไฟ